ไฮไฮสวัสดีค่ะ
What's up?
วันนี้ ก็จะ วันนี้ก็เราก็จะมาเล่นกับไททันกัน นั่นเอง ไททันพูดกับผู้ชมหน่อย
อ่าสวัสดีสวีดาทุกคนด้วยนะ วันนี้เราอยู่กับ โรเดนไว
เดี๋ยว มานี่ มานี่ก่อนไททันมานี่
เป็นผู้เรียนนะอะไร
แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน มานี่ รอเล่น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 
เฮ้ย
ตรงนี้มันยุงเยอะไงเขาไม่ชอบ
ยุงเยอะเหรอ
เออ
ไปดิ เอาจอยนะ
โอเคค่ะ ต่อไปเดี๋ยว วันนี้เราก็จะมาเล่นคลิปอะไรให้ทุกคนดูสักแป๊บหนึ่ง
คลิปตุ
โอ้ย
คือเมื่อกี้
ไททันนี่น้ำลายกระเด็นหมดเลย
ปัญญู ปัญญูบอกว่าคลิปอะไรแล้วสรุปมันคือคลิปอะไร
อะไรนะพี่นะ
ปัญญูบอกว่าจะมาทำคลิปอะไรแล้วสรุปปัญญูจะมาทำคลิปอะไร
ไม่บอก โอเคค่ะ อ่าวันนี้ อ่ะก็จะมาทำคลิป Escape Evil Grandma House นั่นเอง
อีกแล้ว เออ ยังไม่ได้เล่นเลย
ยังไม่ได้มีคลิปนั้นเลยเฮ้ย
เออเออ
ยังไม่ได้ทำคลิปให้ดูเลย
เออ ยังไม่ถึงคลิปเลยว่ามา
เธอ
มา จอย
โทรเข้ามา
จอย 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 จอย
แต่
แล้วอะไรเนี่ยทำไมเขารวมร่างกับเองเป็นอย่างเงี้ยดูดิ
เออเห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้ว โอเค
ไม่
เดี๋ยวเราก็จะมาผ่านด่านนี้กันไททันเร็วๆ ไททันนี่ก็ช้าจริงๆเลย แล้วเบ็ด
ใครมันช้ากันแน่
ไททันนั่นแหละ
เออ
แล้วผมก็ ผมขอไป save ด้านหน้าแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอ วิวแบ็กแมทอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหไททันเร็วๆเด้อ เราต้องไปด่านอื่นอีก เดี๋ยวคลิปยาว
เดี๋ยวที่มันจะยาวเหยียดจน
คลิปยาวเหยียดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยว คนติดตามหายหมด
เฮ้ยทางทางอยู่ตรงนี้พอดีแหลกมาหน่อย
วิวแมทแมท <laughs> อะไรก็ไม่รู้ ว่าแล้ว เร็วๆไททันเขารออยู่ เองดูแหลกมากอะ
เออแหละแหละแหละ
เองมา save ตรงนี้เขา save แล้ว อุ้ยฟันปลอมอาม่า ฟันปลอมอาม่า
เอ้ยฟันทองเอาว่าเหรอ
ใช่ฟันปลอมอาม่า
เฮ้ย เฮ้ยเกือบตกจะตกจะตกจะ
อะไรไททันเองเป็นไรเนี่ยชี่
เมื่อกี้จะตกเมื่อกี้จะตกเมื่อกี้จะเมื่อกี้เฮ้ยจะตกจะตก
ชี่หนึ่งสี่ห้าหกก็คือไททันนั่นเอง ไททันไททันกระโดดมาเออ
อะไร
ตาไททันตาเหอะ
อ้าวอ้าวขึ้นกันแล้วลูกไป
อ้าวขนมไม่หมดเลย
ไปไปไป
ไททันเร็วๆมันมันผุดขึ้นผุดลงนั่นนะ
ไม่ใช่เหรอ
เออมันผุดขึ้นผุดลง
ไปขึ้นกันแล้วไปใครยังไม่ได้กินขึ้นเลยลูกไป
อ้าวทุกคนบ๊ายบายนะคะ
จบยังไง
เคค่ะถ่ายต่อนะคะทุกคน ถ่ายต่อนั่นเองแต่ว่า โอเค ถ่ายต่อนั่นเองเนื่องจากที่ออกจาก Roblox
มาเป็นไม้
โอ้ยรู้สึกเอง เขารู้สึกว่าตรงเนี้ยมันมีมันมียุงเยอะจัดเกินนะเขาไม่ชอบตรงเนี้ยเออเขาไม่ชอบอ่ะ
เฮ้ยมันเริ่ม
เออเขาไม่ชอบตรงนี้ที่สุดแล้วมา มาไททันเดี๋ยวเราเล่นด้วยกันเองต้องเข้ามาด้วยเด้อ
แต่เขาหาแบบแกนี้ ไม่เจอ ไม่ได้
Escape Evil Grandma ไง
แค่ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย
เอ้า ทำไมอ่ะเอาเขาเข้าแล้วเนี่ยดูหลักฐานได้เลยดูจอเขาได้เลย เพราะว่าเข้าแล้วเนี่ย
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าเสียงดังค่ะให้ถ่ายคลิปอยู่ค่ะ
เสียงไม่ค่อยดีเลย
กูระดับกูระดับรองอำนวยการ
แป๊บนึง
ตายตายตาย
หลักเองนะ
เฮ้ย เฮ้ยเอ็งถูกแล้ว
เดี๋ยว อะไร
เอ็งแบบโม
ไม่เขาถ่ายอันนี้แล้วเขาก็ต้องถ่าย
เดินมาทำไม เฮ้ยถ่ายด้วยดิ ดูไหม
นี่ได้
ฮะ
เขาเริ่มถ่ายแล้ว
อันนี้
เริ่มถ่ายตั้งแต่เช้าเนี่ย
อ้าว เราก็ใจ แล้วถ่ายเวลาตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายอยู่
เหรอ
เออ โอ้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 
เอ็ม
เข้ามาเลยไททัน เชทุกคนเดี๋ยวเรารอไททันมา
ไอ้
มาอันนี้ก่อนนะคะ
ไอ้ ไอ้
วู้ฮู้ เดี๋ยวเรารอไททันเข้ามา
ทำไมทำอะไรไอ้ไก่ใช่ปะไอ้ไก่
เฮ้ย ไอเคน่ารักอ่ะ
เอาแม่หลานเนี่ยให้
เฮ้ยมีกระจกด้วยอ่ะ
เฮ้ยกระซื้อกระสือเลย เฮ้ยเฮ้ยมันกระจกด้วย
โอ้โหสุดยอด
โอ้ยเวนกินขนมแล้วก็หกนะเว้ย
เฮ้ยอย่า
ขอนั่งด้วย
นั่งด้วยอย่ากวน
ได้เลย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 
อันนี้เขานะ ถ้ากวนเขาเขาจะด่าเองอะ
ได้เลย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 
ย้ำว่าได้นะ
ได้เลย ได้เลย
พูดเขาพูดสิ
ก็เลยบอกแล้วไงว่าได้เลย
ได้เลยก็คือได้สิเอออย่ากวนดิพูดเนี่ยพูดอยู่นั่นแหละ
เอาก็เล่นไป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 
ไม่งั้นเขาถ่ายใหม่เออ
โอเคเล่น
เออแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องเริ่มใหม่หมดเลยอ่ะ ไม่ชอบนะเนี่ย ไม่ตายด้วย
เติมเลย
เดี๋ยว
เติมเลย
เฮ้ย
เติมเลย
เออ
เอาเฟซ
ตายมาตอนสุดท้าย
อ้าว
ทุกคนพี่ตายตอนสุดท้ายเลยทุกคนเอาไว้เอาไว้ทุกคน อุ้ยขึ้นอยู่ขึ้นอยู่เอ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ยมานี่
เออผุดขึ้นอยู่โอเคไปได้อู้ โอเคเราไททันทุกคน
อะไร
ไททันเป็นไร ทุกคนไททันเป็นไรอะ
แหวงได้นะ
ไททันกระโดดมานะเด้อ ไททันเลยสะอึกด้วยโอเคละ
น่าเกลียด
ถ่ายถ้าถ่ายไม่กลัวเลย ถ้าถ่ายอะไรถ้า ถ้าถ้าพี่ถ่ายหนูไม่กลัวปะมานี่เพจมา มานี่
ยังไม่ได้
ยังยังพี่ขอดูในตอบเลย ทำไมถือมีดมันดัง
โอ้โห
ไปเลยไปเลย เอาไป เบส โอ้โห โอ้
จุจุกันหน่อยครับ
มันเล่นไม่ได้ด้วยเพราะว่าหนูไม่ มาดิเอ้ย
มานี่มานี่ตามเขามาเขาเคยเล่นเราอันนี้ อืมเขากดให้ นี่คือทางนี้ตามมาตามมานี่ เขารู้ทางออก ตามมา เอออันนี้ทางตันเอามามานี่ มานี่นี่มันทางตันมานี่
มันจะมีท่อนหนึ่งที่ใกล้ๆจะจบอ่ะ
ตามมานี่ ตามมานี่ แล้วมันจะมีทางออกมานี่ตามมา
มันเหมือนคนที่แบบว่าหน้าใสมาก เฮ้ย
เฮ้ยว้าว
ครูครูไม่ได้ทำอะไรได้เพราะว่าครูกำลังทำ
ลาพี่ชายไหน
นี่ทางนี้ทางนี้ไททันตรงนี้
โดนแบบว่าไอ้นี่โดนได้ปะ
โดดได้
อันนี้หนูก็ทำเป็น มันจะมีกดตรงนี้ข้างหน้าได้
ทางนี้ทางนี้
เราก็กด
นี่
มันก็มีพวก
นี่ลงรูปภาพแมวนี่
มันจะมีพวกสโลว์
ตรงนี้แหละ
โอ้
ลงเลยอ่ะ ดีปะเขารู้ทางออกมา
กลับมาที่เดิม
ไม่ใช่ที่เดิม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อุ้ยอาม่าอาม่ากำลังเย็บอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยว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 ชิบหายแล้วคุ้มแล้วถ้าลบมันลบยังไง
ไม่ทางแล้ว
เคทุกคนมาแล้ว
มันไม่ได้ลบแบบ
รอไททัน
ครูตารางนี้
ลงไปอ่ะมันจะมีที่ลบอยู่ตรงนี้
อาม่าเย็บอะไรอยู่ก็ไม่รู้ทุกคนสีเขียวเขียว
ตารางอย่างเงี้ยเขาอย่างไม่ชอบเลย
มันมีตอนหนึ่งใช่ไหมเวสใกล้ๆจะจบอ่ะหน้าอยู่นะ
โคตรไม่ชอบเลย
จริงนะ
เฮ้ยฟัง จริง
คนอื่นจะไม่ได้แหลกเหมือนไททันนะครับ
มาเป็นแฟนฉันนะ เบาๆแบบแบบนี้กัน
เป็นเกี่ยวกับที่เราซับมากกว่าไป ลงมา
ยังฟังทางไม่จบเลย
อย่าโดนเส้นไหมผมแล้วกัน
ราคาไม่แพงราคาประมาณล้านหนึ่ง เฮ้ย
เค
ควรจะโหลดเสร็จเนาะ
เคปะ
อะไร
เฮ้ยเลื่อยน่ากลัวเปื้อนเลือดด้วยอ่ะ นี่น่ากลัว น่ากลัวไททันรีบมาเร็วๆนะ มีประตูเลื่อยด้วย
เฮ้ย
น่ากลัว
ปัญญา
โดนทำไม
ปัญญา
อะไร
ปัญญาเล่นแมปอะไรอ่ะพี่ไปเล่นด้วย
โอ้ยพี่นะหนูไปกี่ด่านกี่ด่านแล้วก็ไม่รู้แล้วเนี่ย
เฮ้ยแหละเฮ้ยแหละ
เอาเอาไปให้เอาไปให้พี่
เออโอเค
เวส เวสนั่นแหละ
นี่มา save ตรงนี้เลยเขา save แล้ว โอเค
ของถึง
ไม่อยากตายเหรอ
ใช่แล้วครับ
โอ้ตกตกแล้ว
ตกลาวาตายเลย
ตกลาวา
ตายลาวาสี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เตต้าตายนะครับผมแล้วผมก็ตายเหมือนกัน
มันแก้ลาวาสีเป็นอย่างนี้โอ๊ะ
ลาวาสีก็งี้แหละติดเติม
เฮ้ยเฮ้ยหลังวัด
ไม่ต้องสงสัยหรอกทำเกมเขาทางอย่างเงี้ย เฮ้ยโลมึงนี่ขึ้นมาทำไมเฮ้ยหัวร้อนนะเว้ย
เออ
มามาสลับสลับกันเล่นเลย
เขายังไม่ได้เล่นเลย
เฮ้ยไม่ต้องดูพี่เบส
ไอ้เจ้าปีโป้ไม่มาซื้อ
จะทำให้ตัวเองตาย
โอ้ยไม่ซื้อ
เบส
ซื้ออะไรตอนนี้ เป็นลาวาสีแหวะ
เดี๋ยวเรารอไททันนะครับผมระหว่างรอก็กินขนมเลรสอะไรนะ
เขาขอเล่นค่ะ
รสหมึกหมึกย่างผัดชิลลี่นั่นเองอ่ะ
เขาทำ เขาทำเสร็จ ว่าเขาเลือก
หนึ่งปางสอง
อ้าว
ด่านนี้ชนะไหม
ฆ่ามัน อ้าว
เพราะว่าไม่ชนะเลย ถ้ามันมีอย่างเงี้ย
แล้วนี่อยากโดนฆ่าเอง
แต่มันต้องระวังข้างๆถึงถึง
เกือบ ไม่เกือบหรอกตายเลยอะ
ตาเขา เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แต่ตอนอย่างตื่นเต้นนะทุกคน
เลยอ่ะ
เออ
ขออนุญาตเปิดหน้านะทุกคน
เออนั่นแหละเพชรเดี๋ยว
อุ้ย
มันไม่ได้
ใหญ่ไป
งอม
ลดขนาดก่อน
ตายตายอ้าว
เออนั่นแหละ
โอเคทุกคน
อืม
อ่าตาม อันนี้แปดปีด้วยเหรอ
ลาวามันเกยตื้นขึ้นมา
โอเคทุกคนพี่เปิดหน้าให้ดูแล้ว
ไหน ทำไมด่านนี้ประดับ
เลย
ทำไมทำไมด่านนี้มันอยู่มันอยู่ใกล้ๆเหรอ
อ้าว ตายอ้าว
ไม่ต้อง โทรศัพท์ใคร เนี่ยเขาว่าไม่ผ่านแน่เลย โทรศัพท์ใครนะ แป๊บนึง
อ้าวเพื่อนเราระเบิดมาทำไมเนี่ย
ไม่ผ่าน มันผ่านไหมล่ะ
ทำเนียว
เขาบอกว่าเปลี่ยนรองเท้า
ทำไมเฮ้ยเกือบเกือบ
ไม่สวย เอา เอาแฮกไปดูอะ มาถึงเหรอ ตรงไหน
เดี๋ยวต้องไปด่านอื่นอีกนะคะเต้นลั่น
บางบางบาง
โอ้โห เกือบอีกนิดเดียวเต้นตั้นเด้อเด้อ
อันนี้มันต้อง
เขาจะไปด่านต่อไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย
แต่มันต้องระวัง
นี่เกมอะไรอ่ะ
เขาต้องรีบนะ
รองเท้ามันสูง
มาสูงตรงไหน
แค่เองพาโดดอ่ะ
สายแตก
แต่ว่ามันไม่เห็นเลยแล้ว
พาโดดแบบนี้ได้ ได้
ตายโอ้ตาย โอ้อะไรเนี่ย
เจอรองเท้าเหรอ
โอ้ ลืมตะขอบ้างอีก
เงียบ ดีเหรอดี ลองดูดิ มันเป็นบางด่านเลยไม่ค่อยชนะ บางด่านมันก็ไม่โผล่แล้วให้เรามาทำไม ใช่
เอา เก่งจัง
โอเคทุกคน
ถึงไหมวะ
กระต่ายกระต่ายอุ้ย
ถึงเหรอไม่ถึง มาดูกันว่าถึงสาม
เตต้าสู้ๆนะ เราเป็นกำลังใจให้อยู่นะเนี่ย
เปิดเปิดเปิด เนี่ยเขากดได้แปดเพชร ไม่เคยได้ลง
ตาย
จะได้ปกติเขาก็เคยได้เหมือนกันอันนี้ด่านใหม่ปะหรือว่าด่านเดิม
เสียงแต่ดูมีความสุขมากเลยอะ
ไตตันดูไม่มีความสุขเลย
<laughs> เคยพูดแบบนั้นอะ
เก่งเหรอ
เดี๋ยวไป save ด่านต่อไปแป๊บ เดี๋ยวรอไตตันเขารออยู่แล้วแหละ
โต๊ะกระจาย
โอเค
ตาย
วันนี้มีไตตันมาเล่นด้วยนะคะ เป็นแขกรับเชิญนั่นเองนะคะ
ก็ไม่รู้
เอ้า
แขกรับเชิญมาเล่นด้วย
แขกรับเชิญสุดธรรมดาใช่ไหม
อันนี้ง่าย
ไม่ได้ธรรมดาหรอก
ทำไมเหรอ ไปดีๆสิลูก ถึง ขอให้ถึงเถอะ
มาต่อ
ก็เพราะว่าอันนั้นมันสูงใช่ปะ ไอ้จับได้แต่เพชรอะ
อืม มาต่อ
ไม่อยากเอา
สิบปีผ่านไป ไตตันก็ยังไม่ผ่าน
ไม่เอา เขาไม่ชอบ มันจะเป็นบางอย่างที่ลง
เอ้ย
ว่าไม่ใช่
อืม อืมอืมตายอืม โหกล้าแตก
เพราะว่ามันสูง เอ๊ะ ไอ้ก็รอด
มาขึ้นมาเลยมาอืม
ไปดีมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น
หมวด
แต่ว่าด่านนี้ยากมากเลย
ไตตัน อย่าให้คลิปเขายาวเด้อ
มาเล่นให้มาไม่
เอ้ยลงไปเออ
เขาไม่เฮ้ยเขาโดนโหลดแล้วนะ
กระเท ยตายยังเชียด
มันนานแล้ว
พี่ว่าคลิปยาวเกินไปนะครับ
เก็บเก็บ
ใช่ฉันอยากเป็นพิเศษ
อุ้ยอุ้ย
ผมว่าไปด่านต่อไปเถอะ
อ่า
ได้ เก็บ มันถึงแล้ววะ แบบท้อท้อโอ้โหเพชรเพชรถึงไหมอ่ะ
โอเคทุกคน
เออโอ้โห
เพื่อไม่ให้คลิปยาวเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราขออนุญาต มาด่านต่อไปแล้วก็มาด่านนี้นะคะ เพราะเนื่องจาก
ทำไมมัน
รอไตตันยาวเกินไปเดี๋ยวคลิปยาวนะครับ
อ๋อฮะ ฮอกไกโด
โอ๊ยอะไรติดเนี่ย
ฮอกไกโด ฮอกไกโดขาวดำขาวคู่เลย
เออ ไม่มีนี่
ไหนก็ได้มาเร็วๆตาตาตื่น
ช่างมันเถอะค่ะ
ลายเสือ
อันนี้คือสงครามอะไรเนี่ย
เหมือนว่ามีคน ทำลาย
อ้าหมวด
โอ้ยตัวปืนด้วยปากมา
หมวด แล้วฆ่าตัวอันตราย
เองมีสะพายกระเป๋า
หมวด
โอเคทุกคนเรียบร้อย
หัว
save ก่อน โอเค
โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว มามี
ไม้แผ่นกระดานอันไหนดีที่สุดอันนี้นะครับ
ได้แล้ว อยู่ด้านหลัง เนี่ยเราจะไม่พามัน
โอ้ลาวาสีแดงน่ากลัวจัง
ไม่ด่าเขาเอาทุกคนทุกคน
เออตายทุกคนตายเลย
เขาให้เองเล่นไปเลยสองตาเพราะว่าไม่มีใครเขาอยู่
โอ้ดีแล้วที่รอด
ไม่จำเลยเนาะ อยากขึ้นเรือแล้วนะ
ไปเลยทุกคน
เรือต้องทำ
ไม่ชอบการเลือกไม้ที่สุดเลย
โอ้ย ไปซื้อ
ไม่ถึงแรก
อ้าว
ทำไมมันไม่
โอเคเรียบร้อยค่ะ save เรียบร้อย
เร็วเออ
เดี๋ยวก็จะไปปากอาม่าแล้วนะคะทุกคน
ต่อต่อเองจะให้เขาเล่น
แขกรับเชิญของเรา
ไม่เขาเกลียด
ช่าง
เพราะว่าวิธี
ช่าง slow life จริงๆนะคะ นั่นก็คือไตตันนั่นเอง
เพชร
สเลอร์ไลท์ซีจี
เพชรทำไมมันได้แต่เพชรวะมันไม่มีของ
slow life ด่านนั้นยังไม่เสร็จเลยเหรอไตตัน
แล้ว
ไตตันด่านนั้นเสร็จยังเนี่ย
เขาไปด่านไอ้นี่แล้วที่มีคนตายอ่ะที่มีไอ้ผมสีชมพูกำลังตายอยู่อ่ะ
อุ้ย สนุกแล้วเรา
แล้วมันจะไปยังไง
ได้หมวดคนเล่น
เขาแล้วมันนี่ไง
ไอ้
ตายค่ะ
คนบ้าอ่า อ่า
ตายถึงไม่
อ่า
โอเค
อ่า
รู้สึกว่าไตตันจะช้าเกินไปเราเลยไม่รอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรอนี่เดี๋ยวคลิปยาวเกินไปนั่นเอง
สงสารไปตั้นวะ
เออ นั่นดิ เพราะจริงๆ อันนี้คือเอาจริงเอาจังกับ YouTube
อ่านี
เนี่ยมันไม่ใช่อันนี้ของเขาเขาไม่ได้
่
อุ๊ย เกือบตกเลยทุกคน
อีจีไฟ
จ๋า
ตายเลย
จ๋าถึงด่านไหนแล้วอ่ะ
เอ่อ
อ่าไปตาย
นี่ไง จะไปปากอาม่าแล้วดู
จะรออะไรเอือ
ดูจอเขาดิ
เกือบง่ำได้
ดูหน่อย
ไอ้บ้า
บอกแล้วนะ เพชร
อ่าอ่า เอื
ไตตันแหลกนั่นเองก็เลยผ่านมาไม่ค่อยได้เนาะ
อ อ่าดูเอือตาย
เป็นไงล่ะแขกรับเชิญของเรา
โคตรสนุก
ดี ดีจัดประหลัดบอกประหลัด ประหลัดบอกประยุทธ์ไม่ออก
ฮ่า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 มุกเหรออ่าเออ
ใช่ค่ะมุกนั่นเอง
อ่าตาย
อ้ายโดนอาม่ากิน อยู่ในปากอาม่าเลย
โดนน้ำมากินคืออะไรวะ
อาม่าอยู่ในปากอาม่าเลยดูดิ
สองแล้ว
ดูดิ
อ๋อ จริงดิ
ไปดูพี่มิ้นก่อนเขาเรียก
ใช่ครับ
โอ้โหอาม่าโดน
ไม่เรียกเขาก็เรียก
อาม่ากินเด็ก
ใช่อาม่ากินเด็ก
สไลเดอร์ปิว
เอาเขาจะพีไหม
ในท้องอาม่ามีสไลเดอร์ด้วยเหรอเนี่ย
ก่อนเลยเขาเรียก
เออ ยังงง
งงจัดประหลัดบอกประยุทธ์ไม่บอกประยุทธ์ไม่ลาออก
อ่า
ดู
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา
เนี่ย
โอเคเสร็จ
อ่า อ่า อ่า
จ๋า
อ่า
ฮะ
อันนี้มันห้ามโดนอะไรอ่ะ
เสร็จแล้วแล้วเหรอ
ไหน ไหนเสร็จ
ห้ามโดนสีดำเลยเฟส เฟส
อืม
เฟส
อ่ากระต่าย
ตายแล้ว อุ้ยน้ำหก ตายแล้ว ห้ามโดน ห้ามโดนอาหารใช่ปะ
ว้า งางงงำ
เขาขนาดไม่โดน วะ
อืมกินตับอร่อยเลยเราอืม
กับคนที่ติดโควิดแล้วก็
อ่ะทุกคน
พี่จ๋า
มาแล้ว ฮะ
เพลงเนี้ยเอาไว้จากห้องโซฟา ถ้าผ่านแล้วทำไมไม่ตายอ่ะ
สีดำสีดำสีดำ
อุ้ยเยอะมากเลยนะพี่แต่คนคน
สีดำโดนได้
แบบไหนอ่ะ
เดียวจะดูดิสิทั้งประเทศอะจะเยอะแค่ไหนแล้วคนทั้งประเทศเราอะมีกี่คน
ฮะ
Escape Evil Grandma ตีแค่เขาก็มาแล้ว
พิมพ์ไปที่ไหนอ่ะ
เขาก็รู้แล้ว
พิมพ์ที่ไหน
เขาเผา
โอ้ยไม่ต้องมี
อะไร เขาเผาคนที่เป็นโควิด
ไม่เป็น
อ้าว เดี๋ยว
เฮ้ยแต่ตาไม่ใช่เป็นโควิดเขาเผาอ่ะ
มานี่เดี๋ยวเราบอกให้
อ่า
รอแป๊บนึงนะทุกคน
สนุกดี
ขอพักก่อนนะเพราะเดี๋ยวคลิปจะ
หมวดหมวดก่อนหมวดก่อน
กลับมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราเลือกฟัง
ให้ ให้เฟซลองด้วยดิ
อ่าข้าว
เอ๊ะตายทุกคนตายเลยค่ะ เอ๊ะ
เออ
ตายเฉย
เอาใครตายนะ
ตอนนี้เราอยู่เก็บ มัน
เจ้าบ่าวเอ้ย เอ้ยมานี่เลยอ่าอ่า
โอเคเสร็จเรียบร้อยเอ้ยโควิดสิบเก้าป่ะเนี่ยอืม
อืม เอ้ยมวนมันเอออืมอืมอืมเออ
ไม่ใช่อะ เฮ้ยเลเซอร์ ท้องอาม่ามีเลเซอร์ด้วยเหรอเนี่ย
อ่าเอื้อ นี่แน่
โอเคเรียบร้อยทุกคนพี่ผ่าแล้ว ผ่าแล้ว โหซี่โครงอาม่า
เอ้ยเออ
ซี่โครงอาม่าช่างน่ากินจริงๆเฮ้ยไม่น่ากินเลยจักกะนิด
อ่า อายควาย อ่า ไก่มันตายแล้ว
เฮ้ย ขี้อาม่า
ฟังจากพี่ก่อน
ขี้อาม่า
ไม่ค่อยได้เลยอะ
อ้า
แต่ตอน
เออ
ใครจี๊ด
โดนขี้อาม่าเลย
ไม่ไม่ตอนที่เราร้อง
แหวะ
ลูกสุราออก
แบบไอ้เฟซไอ้เฟซมันไม่เห็นหน้าเนี่ยนั่งอยู่ตรงเนี้ยเห็นหน้าลูกเลย พอพอร้องอะไรเงี้ยแล้วอ่ะมันเหมือนเสียงไม่เพราะ
เฮ้ยผ่านแล้ว
เสียงมันดังอ่ะไปหาข้างนอกไหม
โอเคทุกคนเย้เราผ่านแล้วทุกคนเย้
เนี่ยเวลาหนูร้องอะไรเงี้ย
เสียงจริงเสียงจริงมันคือเสียงจริง
เออ
ไอ พี่ไอ
ลบเถอะลบเถอะ
เออ
โอ้
เอ่อเอาความเร็วปกติเถอะ
ยว้าย
ไปค่ะ
เอาเพลงที่ตัวเองชอบแล้วแบบมันมีเสียงกัน
เย้
มา มาด้วย
มาเลยมา ไหว้กา เออเอา เอ้ยโดนจิบตับ เออสวัสดีทุกคนยาว แน่ตายเลยเรา
เดี๋ยวเรารอกันไตตันดีกว่า
เออ
เราจะจบกันตรงที่เก้าอี้นะ
จบเรื่องนี้ด้วยกันเลยทุกคน
แต่ต้องรอไตตันมาก่อนแล้วก็ จะจบคลิปเลยนั่นเอง
อืม
ขอตัดช่วงนี้ออกนะ
เฮ้ยเอารองเท้าไว้
โอเคกลับมาแล้วทุกคนหลังจากที่ไปเล่นให้ไตตันมาเมื่อกี้นี้
แล้ว ถ้าเขาบอกเราเราก็เถียงกันว่า
โอ้ อันนี้สะเทือนมาก
อย่าเอ้ย
สะเทือนจะตกแมปเอ้ย
ก็เห็นมันอยู่มันเอาไปแอบเลย
โหปัญญาดูเราดิโดนโดนมีดจิ้มสองเล่มอ่ะ
พี่เนม
ยังไม่ตายเลย
พี่เนมออกลูกแล้วนะ พี่เนมออกลูกแล้วพี่เวีย เขาฝันถึงพี่เนมเขา เขาฝันถึงพี่เนมอยู่ตลาด
อืม
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวจับกินตับ
เขากินทุเรียนเฮ้ย
ตูด
กูอยากกินทุเรียน
ที่ไม่ชื่อว่านัตโตะมันที่
แล้วแต่ละตี
สำหรับคลิปนี้
อ๋อกดหยุด
ก็แบบเดียว
ยา โดนมีดปักสองเล่มยังไม่ตาย
ร่างกายอาม่าสำหรับคลิปนี้ก็ จบกันแค่นี้บายบาย
หรืออา